ดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นเตาถ่านปิ้งย่างไรควันนะครับรุ่นขนาด200ลิตรนะครับเตานี้มีตะแกรงปิ้งด้านใน2ชั้นนะครับสามารถปิ้งได้ทุกอย่างนะครับปิ้งได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ประหยัดกว่าเตาที่ผ่าครึ่งเนี่ยถึง50%ด้วยแล้วก็กินอ่าใช้ถ่านนะครับกินหอมจากถ่านเนี่ยจะช่วยให้อ่าเสมือนว่า เราก็ยังใช้อารมณ์แบบปิ้งฐานแต่ว่ามันไม่มีควันนะครับเดี๋ยวนี้นะครับไปปิ้งเตาที่มันไล้แบบที่ผ่าครึ่งเนี่ยไปปิ้งตามชุมชนเนี่ยซึ่งจะมีปัญหานะครับควันจะออกเยอะนะครับแล้วก็ทําให้สุขภาพคนปิ้งก็มีปัญหาด้วยนะครับก็ลงชมคลิปนะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดสแก๊สเลยนะครับเรายินดีจะส่งไ้ทั่วประเทศเลยนะครับเชิญชมคลิปนะครับอย่าลืมกด ไล์ like, กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง Line ทาง Youtube และทางเบอร์ทางนี้นะครับเชิญชมคลิปนะครับจะจบกัครับรานตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาถ่านอบปิ้งย่างไร้กวนนะครับด้วยขนาดถังน้ำหวานนะถังน้ำหวานขนาด200ลิตรนะครับด้านในก็จะมีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับคุณลูกค้ามีที่ปิ้ง2ชั้นนะครับมีชั้นบนนะ แล้วก็ชั้นล่างนะสามารถถอดไปทําความสะอาดได้นะครับนะครับถังน้ําหวานจะสะอาดมากด้านในนะครับส่วนด้านข้างจะมีตะแกรงอ่าตะตะก้าเหมือนตะแกรงนะครับทําสําหรับใส่ถ่านสองข้างนะครับทําใส่ถ่านสองข้างขนาดใหญ่เลยนะครับเหตุ<ๆ>ที่ไม่มีฟวันก็เพราะว่าเวลาเราปิ้งอาหารเนี่ยเราปิ้งตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นคอหมูย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเป็ดไก่พอน้ํามันมันลงไปเนี่ย น้ำมันเขาไม่ลงมาโดนฐานานที่ไว้ข้างๆสองข้างน้ำมันก็จะลงไปด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างเราก็จะมีช่องอน้ำมันนะครับน้ำมันจะลงมาด้านล่างนี่นะครับน,นี่ครับจะมีช่องไว้แฝนกระป๋องตรงนี้เลยนะครับแฝนกระป๋องรับน้ำมันนะครับพอน้ำมันไม่โดนฐานเนี่ยควันก็ไม่มีเวลาเราปิ้งเราก็ปิดอย่างนี้ครับ ปิดลงมาเนี่ยความร้อนเนี่ยมันก็จะอยู่ในนั้นนะครับก็ทําให้ประหยัดถ่านนะครับประหยัดถ่านแล้วก็ไม่มีควันนะครับแล้วก็จะไม่มีควันที่ไปรบกวนคนข้างๆนะครับซึ่งการปิ้งอ่าพวกอย่างอย่างพวกอา,อาหารที่มีมันเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปอยู่ตลาดนัดหรือไป บ้านข้างบ้านข้างเรือนเคียงกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องควันนะควันก็จะไปรบกวนเขาหรือแม้แต่ทั้งคนปิ้งเองเนี่ยปิ้งนานๆแล้วนะครับคุณก็จะมีปัญหาเล่าเรื่องระบบหายใจได้เพราะฉะนั้นเราหันมาใช้เตาไร้มลพิษตัวนี้ดีกว่านะครับประโยชน์สูงด้วยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาปิ้งเราเคยปิ้งแบบโอเพนกว้างๆคือไม่มี ตัวปิดเนี่ยเวลาเราปิ้งตัวนี้ความร้อนมันก็สูญเสียไปหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเรา,าพวกอากาศฝุ่นอะไรเนี่ยก็จะมาเกาะอ,อาหารเราได้น,นี้เราปิดครอบเลยนะครับเราไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยนะครับพอถึงเวลาเราเปิดดูก็จะเหลืองอาลามสุกพร้อมกันนะครับก็ตัวนี้จะมีขานะครับสังเกตมีขา เวลาขาถอดออกได้นะครับนี่คือตัวที่เราถอดขาเวลาที่เราจะขนส่งให้ลูกค้าหรือสำหรับลูกค้าที่จะต้องไปขายตามเคลื่อนที่บ่อยๆเราก็ถอดขามาไว้ด้านในนี่ได้เลยนะครับส่วนด้านข้างนี่ครับคุณลูกค้าไอ้ตัวนี้มีประโยชน์คือว่าเวลาเราปิ้งแล้วนะต้องการไฟแรงนะครับก็ให้เปิดข้างๆออกสังคักสองข้างเลยอากาศด้าน อากาศเข้าไปก็จะช่วยให้อุณหภูมิให้เกล้งให้ความร้อนขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ได้ไม่ต้องการไฟแรงเราก็ปิดตรงนี้ไปสองข้างก็ใช้ได้เลยนะครับก็สามารถเคลียร์ฐานออกตรงด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ สนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับงานนี้งานละเอียดนะครับสังเกตนะครับแม้กระทั่งการทําบานพับไปเนี่ยก็ใช้โซ่นะครับซึ่งมันจะทนกับบานพับมากเลยนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยใช้น็อตเชื่อมกันอย่างด้วยฝีมือลงตัวเลยนะครับคุณลูกค้าครับสนใจโทรเข้ามาร้านตลาดไทยแก๊สได้ได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ